มาดูอาหารเช้าครับ อาหารเช้าก็มีผลไม้มีอะไรด้วยครับ อาหารเช้าที่โรงแรมนะครับ ก็เป็นเซตนี่ครับ ขนมปังนะขนมปังนะครับ ขนมปังนะครับเตาปิ้ง กาแฟ ครับ ทางนี้ก็มี เป็นก๋วยเตี๋ยว ผัดไทย ไก่ เทอาริยากิ ไก่เทอาริยากิ ข้าวสวยนะครับ ไข่ <coughs> ขนมปัง อ๋อนุ่มมีไข่ดาวนะครับไข่ดาว นี่อะไรเอ่ย ครับมันมีไส้กรอก ครับ ก็ประมาณนี้นะครับอาหารเช้าเนาะก็มีผลไม้ครับตรงนี้เป็นผลไม้นะครับก็สลัด นะครับ ครับนั่นกาแฟนะกาแฟครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับจากพันพันดี Channel นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ